สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ส้มพามากินปลาเผา มาเด้อค่ะเด้อ ปลาเผาเกลือ เกลือเผาปลา แกะก่อนค่ะพี่น้อง น้ำจิ้ม ผักมีหลากหลายค่ะ มีโหระพา มีสะระแหน่ มีผักชีเนาะค่ะ ผักกาดขาวมาห่อละกะ ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยนี่ค่ะ อยู่ทางนี้ ถั่วพูก็มาคือเก่า ป๊าด ขออนุญาตแกะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ส้มคือสิแกะออกคือเพิ่นได้ เนื้อก็สิแตกๆจักหน่อยเนาะค่ะ โอ้ย อันนี้เป็นเกล็ดมันค่ะ เกล็ดปลา มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆกับส้ม แซ่บ น้ำจิ้มออกหวานๆ บ่เปรี้ยว บ่จี๊ดจ๊าดนะคะ สำหรับส้มกินได้ ผักกาดขาว โหระพา สะระแหน่ ห่อเข้าไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวส้มสิเว้าเรื่อง เป็นหยังคือได้พ้อกับป๋าบอล คือได้เจอกับป๋าบอลเนาะค่ะ อยู่คนละภาค อยู่ไกลกันพร้อม กินก่อนค่ะ กินคำใหญ่ๆก่อน ซุปไข่สาหร่ายญี่ปุ่นค่ะ ฮ้อน กินไปคุยไปนะคะ แต่ก่อนส้มกับป๋าบอลก็บ่ได้อยู่จังหวัดน่านค่ะพี่น้อง อยู่อยุธยา ครอบครัวส้มก็อยู่อยุธยาค่ะ แต่ก่อนพ่อแม่อ้ายน้องอยู่หั้นเบิด ตอนนี้อ้ายน้องพี่น้องก็ยังอยู่หั้นค่ะ อยู่อยุธยา ป๋าบอลก็ไปทำงานอยู่อยุธยาค่ะ พี่น้องสิบอกซะว่าเว้าซะก่อนอย่าพึ่งค่ะพี่น้อง กินไปพร้อมเว้าไปนำอยู่กับสมเลยค่ะ พ้อกันอยู่อยุธยาล่ะค่ะ ป๋าบอลเฮ็ดงานบริษัทค่ะ อยู่แถวโรจนะค่ะพี่น้อง แต่สมบ่ได้เฮ็ดงาน โรงงานบ่ได้เฮ็ดงานบริษัทเด้อค่ะ ไปพ้อกันอยู่ สนามไดกอล์ฟค่ะ ไปเรียนตีกอล์ฟนะคะพี่น้อง ต้องมีครูมีโปรสอนเนาะค่ะ ไปจ้างโปรสอน เรียนตีกอล์ฟ ไปเรียน กับโปรเดียวกัน กับอาจารย์เดียวกันศิษย์เดียวกันนะคะพี่น้อง ก็มีคนไปเรียนหลายเนาะค่ะ มีทั้งเด็กน้อย มีทั้งผู้ใหญ่ พ้อกันแรกๆก็บ่ได้ ปิ๊งกันโลดเด้ค่ะ เรียน ทุก บ่าย 3-4 โมงเนาะค่ะ ไปสนามได้ โปรเพิ่นก็นัดให้ไปซ้อม ไปทุกมื้อทุกมื้อ ก็บ่ได้อิหยังเลยค่ะ ก็บ่ได้คิดหยัง ไปออกรอบพู้นค่ะ ไปออกรอบเพราะว่าโปรเพิ่นก็สิพาไปออกรอบไปหยังซี้นะคะ ไปสอนไปฝึก ก็เลยได้รู้จักกันมากับป๋าบอลค่ะ <laughs> รู้จักกันก็ไปตีกอล์ฟนำกันจั่งซี้นะคะพี่น้อง ไปออกรอบ ไปตีกอล์ฟ ป๋าบอลเพิ่นก็ เป็นคนดูแลเทคแคร์ดีจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพิ่นก็ตกหลุมพราง <laughs> เป็นผู้ชายที่ เบิ่งแล้วดูแลเทคแคร์ดีนะคะ ผู้หญิงก็มักตั่วล่ะเนาะค่ะ <laughs> ไปออกรอบเพิ่นก็ ซื้อน้ำมันดูแลดีนะคะ ผู้หญิงเฮาก็ ประทับใจหม่องดูแลเทคแคร์ดีเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ เข้ามาจีบ <laughs> จีบแบบ จู่โจมเด้ค่ะพี่น้องมันบ่ได้แบบ ค่อยๆเป็นค่อยไปหรือว่าแบบ แรกๆเพิ่นก็บ่กล้าบ่ค่อยกล้าดอกค่ะ จะคุยกัน คุยกัน คบคุยกันจั่งซี้นะคะได้ปีหนึ่ง ก็ตัดสินใจแต่งงานกันค่ะ เพิ่นก็ขอส้มแต่งงานอยู่อำนาจเจริญพู้นเด้อค่ะ อยู่ร้านอิหยังเขมราฐนะคะร้านอาหาร กงพะเนียงประมาณนี้ล่ะค่ะชื่อร้านอยู่เขมราฐ มันก็กินข้าวกันก็นั่งขอแบบขอแต่งงานเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ โรแมนตงโรแมนติกหยัง แต่งงานปี59ค่ะ แต่งงานแล้วสักพักหนึ่ง ก็ มาอยู่ จังหวัดน่านค่ะ กลับมาอยู่จังหวัดน่าน ปี59ปี62ก็มีน้องชิฟอนนะคะ คาแต่เว้าเนาะค่ะ หลายท่านถามเข้ามา ไปเจอกับป๋าบอลในแนวใดอยู่ไกลกันจั่งซี้นะคะ เล่าคร่าวๆแหน่เพิ่นว่า นี่ล่ะคร่าวๆล่ะค่ะพี่น้อง เจอกันในโรงเรียน <laughs> ไปเรียนตีกอล์ฟค่ะ ความมักความกินคล้ายๆกันค่ะพี่น้อง สิมีความมักมีนิสัยคล้ายๆกันนะคะ การเว้ากัน ส้มก็เว้ากับป๋าบอลแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่รู้จักกันมาคบกันมาเว้ากันแบบนี้เลย บ่มีการดัดแปลง <laughs> เว้าค่ะนำกันนี่บ่แม่นว่าเว้าเอาตอนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะ เว้าชีวิตจริงประจำวัน กับน้องชีฟอนกับลูกคือกันค่ะ เว้าปกติ มาเด้อค่ะเด้อ <laughs> จนสิเบิดละเอิ้นอีกก่อน เนื้อปลา กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ถามว่าทุกมื้อนี้ป๋าบอลคือเก่าคือแต่ก่อนบ่ <laughs> มันก็บ่คือ 100% น่ะเนาะค่ะพี่น้อง การดูแลเทคแคร์ก็ ช่วงโปรโมชั่นมันก็ ทุกคนเนาะค่ะ แต่ว่าพอมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีหลีแล้วก็ต้องมีการปรับตัวเนาะค่ะ ก็ดูแล ในส่วนที่เพิ่นดูแลน่ะนะคะ <laughs> กับข้าวกับปลา ของลูกจั่งซี้เพิ่นก็เป็นคนเฮ็ด ก็ซอยๆกันเนาะค่ะ ซักผ้าซักผ้าให้ลูกซักผ้าจั่งซี้เพิ่นก็เป็นคนซัก สลับกันซอยกันอยู่ค่ะ เกลือ แต่ละคนแต่ละคู่เนาะค่ะพี่น้องก็มี กันทุกคนมีข้อดีมีข้อเสียเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา ปรับกันไป ปรับไปพร้อมปลงไปนำ <laughs> ปกติเนาะค่ะพี่น้อง น้ำดีดเข้าตา น้ำจิ้มบ่เผ็ดเด้ค่ะ ส่วนมากของกินทางภาคเหนือค่ะพี่น้องสิบ่มีรสเผ็ดบ่ค่อยเผ็ด คนภาคอีสานภาคอื่นมากินนี่สิว่าบ่เผ็ดเลยนะคะ คนทางเหนือเพิ่นบ่กินรสจัด ผักเบิดนี่ปะเล่มได้ค่ะบัดนี้ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งอันนี้เป็นเกล็ดนั่นเด้ค่ะพี่น้องเป็นเกล็ดเป็นหนังกินไปเว้าไปเด้อค่ะคลิปนี้อย่าเพิ่งรำคาญส้มเด้อปลาแซ่บแห้งค่ะ ปลาสดเนื้อหวานๆร้านไก่ย่างวิเชียรคือเก่าเมื่อวานนี่ค่ะเพิ่นมาส่งดีๆมีบริการส่งพร้อมย่างแต่หัวแซ่บปลาลืมกินซุป ซุปสาหร่าย ไข่สาหร่าย มีเห็ดหอมพร้อมค่ะ ซื้อในเซเว่นค่ะพี่น้อง บางท่านก็ว่าหาในเซเว่นบ่มีว่าซั่น มันสิมีเป็นบางสาขาบ่ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง ป๊าด ยาวค่ะคลิปนี้ ไปละค่ะ พี่น้องบางท่านก็สิว่า กินกินอย่าเว้าว่าซั่นเนาะ สิว่าจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ให้เว้าได้จักหน่อยเนาะค่ะ มีพี่น้องถามเข้ามา ส้มก็เลยมาตอบ เป็นคำตอบในคลิปนี้เลยเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ